ออกมาแต่เช้า ตี 5:30กลัวรถติด วันนี้มาถึงเช้าวันนี้ก็ฝนตกพรำๆกำลังหาของกินก่อน แพทย์เขาเปิด ให้บริการประมาณ9 โมงจริงๆ8 โมงเขาก็เปิดแล้วก็ให้เวลาเขาเตรียมตัว ก็แวะได้ของกิน <coughs> เหมือนเดิม นม ปลาดุกผัดพริก มานั่งกินในรถนี่ละ กินไป ฆ่าเวลา พอกว่าหมอเขาจะให้บริการก็9 โมง ง่ายๆ กินข้างทางเลยละ แล้วมีนมต่อ ขนมปังธัญพืช ปลาดุกยังเหลือชิ้นหนึ่งถ้า ไม่อิ่มเดี๋ยวไปซื้อข้าวเปล่า กินง่ายอยู่ง่าย แต่ก็กินให้เป็นนะ ปลาดุกถุงละ40 บาทข้าวเปล่า10 บาท กินง่ายหมายถึง อะไรก็ได้แต่ต้องมีประโยชน์ด้วย2 ชิ้น แบ่งไว้ เดี๋ยวไปกลับไปหาข้าวเปล่ากิน <coughs> ประหยัด กินให้ครบทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรต นี่แหละเขาเรียกกินเป็น นี่ปลาดุกยังเหลือ เดี๋ยวเรา รัดหนังแล้วเราก็เก็บไปกินต่อ หาข้าวเปล่า10 บาท เดี๋ยวมื้อกลางวันแล้วก็ประหยัดได้ละ เห็นเปล่านี่ปลาดุก กระเป๋าหมดแล้ว ปลาดุกยังเหลืออีกหน่อยหนึ่ง ไม่ซื้อข้าวเปล่ามากินต่อดีแล้วว่าเก็บไว้ แล้วก็กินขนมปังอันนี้แทนก็จอดข้างเซเว่นนี่แหละของกินเยอะดีแล้ว กินนมหน่อยดีกว่ามันเพิ่มโปรตีนกินแล้วต้องมีให้ครบ ไม่ได้กิน มากเกินไปบางอย่าง แป้งเราก็กินเท่าที่จำเป็น ไม่อย่าไปกินแป้งเยอะ มีขนมปังธัญพืช มื้อกลางวันนี้สบายละ พอเหลือขนมปังหน่อยนึงเดี๋ยวหาข้าวเปล่า10 บาท เดี๋ยวเดินลงไปซื้อข้าวเปล่าตุนไว้ ปังธัญพืช อร่อย รอดตาย จะไปหาหมอ